แล้วมันอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ ขอไปดูก่อนนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว ฉันน่ะคือตัวจริง อ่ะแล้ว แล้วถ้าเธอเป็นตัวจริงแล้วฉันคือใครล่ะ เออ แล้ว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 ทุกคน อวตารเออแก้บักด่วน ไม่เอาไม่เอาบักนี้ไม่เอา ไม่เอาหนูจะเอาของของหนูหายไปไหน หาของไม่เจอด้วยทุกคน แก้ด่วน เออเอาไงดีแล้วเนี่ยโอ้โห เงี้ยวหาหน่อย ถ้าจะเข้าไปต้องมีใบด้วยนะคะ ใบเดี๋ยวเขียนให้ก็ได้ค่ะ หน่อยอ่ะ จะใช้อะไรฉันใช้ขอใช้แมวส้ม จิ๊บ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 อ้าวร่วง ฉันจะทำเท่ซะหน่อย จิ๊บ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 เธอเอาอันนั้นเหรองั้นฉันเอาเป็นอุ้งเท้าน้ำตาลก็ได้ ชิปไปโอ้ทำไมคนที่นี่เขาชอบ ขอเก็บของแป๊บออกหน่อย ออกหน่อยเบอร์รี่เออฉันออกให้ก็ได้ เดี๋ยวเขียนต่อก่อน จึ๊ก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 ให้มันของมันเยอะอย่างนี้ฉันคิดว่าเธอน่าจะเพ้อเจ้อเองมากกว่านะแล้วก็ฉันเขียนรอเธอไง นั่นวาดรูปเล่นปะเนี่ย โอ้ยอีสองคนนี้มาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยเห็นไหมโดนพี่เขาว่าเลยจ้าจ้า ชึบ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  เรียบร้อย เอานี่เอาไปเก็บของ โอเคเสร็จแล้วถ้าเธอเสร็จฉันก็เสร็จเพราะฉันเขียนก่อน โอ้ยเนาะ อะไรแค่เดินคู่กันมามาตรงหน้าต่างถ้าใครอยากได้ตัวละครสองตัวก็เออไปไปทำบักนะ แต่แต่ว่าคิดว่าอยู่แค่วันเดียวแหละมั้งเฮ้ยกระต่ายน่ารักจังเลยขอดูน้องกระต่ายหน่อย มุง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 น่ารักจุงเบย ขอเต้นด้วยได้ไหม ถ้าอยู่กับกระต่ายเต้นได้แล้วถ้ามาอยู่กับแมวเต้นไม่ได้อ่ะ เออนะ เออขอขอเล่นกับมาบ้างดี เฮ้ยน้องหมาคาบจึ๊บ ปุ๊บ ปึ๊บ มาเล่นกันไหมน้องหมา เอาน้องหมา เล่นด้วยหน่อย บล็อกบล็อกบล็อกเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว บล็อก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  เล่นกับน้องเหมียวเล่นกับน้องเหมียวก็ได้เหมียวเหมียวเหมียว โอ้โหดูสบายแย่ถ้าเป็นฉันฉันคงเล่นไม่ได้เอาเล่นไม่ให้เล่น ระหว่างนี้แหละ แกล้งนางเลยดีกว่า โชคดีนะเอง ขอโทษโยนผิดคน เอ้ยนูนเงี้ยวนูนเงี้ยวมามางี้ เอา ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ อืม อะไรเสียงอะไรดังจัง อ๋อไม่มีอะไรหรอกจ้า <laughs> เอ้ยอย่ามาแกล้งกันดิขอแมวหนึ่งตัวค่ะเดี๋ยวเธอเอาแมวกลับบ้านเลยเหรอแล้วก็ไหนๆเธอก็ไม่ได้เอาแมวมาแล้วอ่ะถ้าแต่ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราแยกบ้านกันเถอะได้งั้นฉันกลับบ้านของฉันก่อนนะขอให้โชคดี จ้า อ้าวเธอลืมบัตรเครดิต และส่วนฉันของหายหมด อ้าย ช่างมันเถอะนอนเล่นรอก็ได้หุย และทีนี้ฉันเพื่อนจะไม่ต้องมาปลุกฉันใช่ปะเนี่ยคงไม่หรอกมั้งหลับดีกว่าครอฟฟี่ ครอฟี่